อ้าวสวัสดีเธอ เธอมาเที่ยวโรงเรียนอนุบาลมณียาเหรอ เดี๋ยวเราจะพาเธอไปเที่ยวโรงเรียนอนุบาลมณียาเอง ตามมาเลย
ไปกันเลย
มาดูสิว่าโรงเรียนเราเนี่ยมีอะไรบ้าง
โรงเรียนอนุบาลมณียา ได้จัดการเรียนการสอนในระดับปฐมวัย โดยมีความมุ่งหวังที่จะพัฒนาเด็กให้เต็มตามศักยภาพ มุ่งเน้นการอบรมดูแล พัฒนาความพร้อมของเด็ก เพื่อพัฒนาปัญญาทุกด้าน ตามแนวคิดทฤษฎีพหุปัญญา ส่งเสริมให้เด็กเจริญงอกงามในด้านการคิดมากกว่าฝึกในด้านการจำ เพื่อให้เด็กเป็นผู้ที่มีความรู้ มีกระบวนการคิดเชิงวิทยาศาสตร์ ส่งเสริมพัฒนาการทั้งสี่ด้านของเด็ก คือ ด้านร่างกาย ด้านอารมณ์จิตใจ ด้านสังคม และด้านสติปัญญา รวมทั้งยังปลูกฝังเจตคติที่ดีต่อการเรียน โดยการจัดการเรียนการสอนในรูปแบบ Active Learning เรียนรู้จากการลงมือทำด้วยตนเอง โดยวิธีการที่หลากหลาย โดยการนำหลักสูตรการศึกษาปฐมวัย พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ มาใช้เป็นแนวทางในการจัดการเรียนการสอน ในปัจจุบัน โรงเรียนอนุบาลมณียา เป็นโรงเรียนนำร่องในโครงการ การจัดการเรียนการสอนที่ยึดการทำงานของสมองเป็นสำคัญ และได้พัฒนาต่อยอดไปสู่การนำแนวคิดเรื่องทักษะสมองเพื่อการจัดการชีวิตสู่ความสำเร็จ หรือ อี เอฟ มาใช้ในการจัดการเรียนการสอนด้วย โรงเรียนอนุบาลมณียา จัดกิจกรรมการเรียนการสอน ตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลปีที่หนึ่ง ถึงอนุบาลปีที่สาม จำนวน หก ห้องเรียน โรงเรียนอนุบาลมณียา เป็นโรงเรียนอนุบาลขนาดเล็ก ประกอบด้วย อาคารเรียนสามหลัง อาคารธุรการหนึ่งหลัง ตั้งอยู่ภายในหมู่บ้านมณียา ติดกับสวนสาธารณะและสโมสรสระว่ายน้ำของหมู่บ้าน สภาพแวดล้อมภายในบริเวณโรงเรียน รวมทั้งสภาพแวดล้อมภายในโรงเรียน จะอยู่ท่ามกลางบรรยากาศที่เป็นธรรมชาติอันร่มรื่นและสวยงาม วิสัยทัศน์ นักเรียนมีพัฒนาการทางด้านร่างกาย อารมณ์ สังคม และสติปัญญา ตามความพร้อมและตามศักยภาพของแต่ละบุคคล โดยให้นักเรียนทุกคนเป็นผู้ที่มีกระบวนการคิด และการตัดสินใจ มีการแก้ปัญหาอย่างมีเหตุผล มีระเบียบวินัยในตนเอง รวมทั้งมีสุขนิสัยที่ดี มีความสุขในการมาโรงเรียน ปรัชญา พัฒนาเด็กให้เต็มตามศักยภาพ มีวินัยในตนเอง มีคุณธรรมและจริยธรรม โครงการความปลอดภัยสร้างได้ด้วยมือหนู ประกอบไปด้วยกิจกรรมการเดินทางอย่างไรให้ปลอดภัย กิจกรรมการกินอย่างไรให้ปลอดภัยและมีประโยชน์ และกิจกรรมการคิดอย่างไรให้ปลอดภัย เพื่อให้เด็กได้เรียนรู้เกี่ยวกับความปลอดภัย และรู้จักดูแลตนเอง สามารถคิดแก้ปัญหาได้อย่างเหมาะสมตามสถานการณ์ต่างๆ และสามารถนำทักษะเหล่านี้ไปประยุกต์ใช้ในการแก้ปัญหาในชีวิตประจำวันได้ ซึ่งในตัวกิจกรรมทั้ง สาม กิจกรรมเหล่านี้ ได้มีการนำนวัตกรรม coding ที่มีการจัดการเรียนรู้ที่สามารถพัฒนานักเรียนให้มีความคิดที่เป็นระบบ และได้เรียนรู้อย่างสนุก พัฒนาทักษะการคิดแก้ปัญหา นำมาเชื่อมโยงกับบริบทเหตุการณ์ในชีวิตประจำวัน ระยะเวลาและสถานที่ ระยะเวลาวันที่ ยี่สิบ กรกฎาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึงวันที่ สามสิบ ตุลาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม สถานที่ ใต้อาคารโรงเรียนอนุบาลมณียา รายละเอียดการจัดกิจกรรม กิจกรรมที่ หนึ่ง การเดินทางอย่างไรให้ปลอดภัย เป็นกิจกรรมการให้ความรู้แก่นักเรียนเกี่ยวกับการเดินทางอย่างปลอดภัย โดยภายในกิจกรรม นักเรียนได้จำลองสถานการณ์การเดินทางบนท้องถนน ซึ่งครูได้ให้ความรู้เกี่ยวกับป้ายสัญลักษณ์การจราจรเบื้องต้นและวิธีการปฏิบัติตนเบื้องต้นตามกฎจราจร กิจกรรมที่ สอง กินอย่างไรให้ปลอดภัยและมีประโยชน์ เป็นกิจกรรมการให้ความรู้แก่นักเรียนเกี่ยวกับอาหารที่มีประโยชน์และอาหารที่ไม่มีประโยชน์ และการรับประทานอาหารอย่างถูกสุขลักษณะ ภายในกิจกรรม นักเรียนมีส่วนร่วมในการเล่นเกมล่าค้นหาวัตถุดิบ จากการใช้นวัตกรรม coding สาม
กิจกรรมที่
การคิดแก้ปัญหาอย่างไรให้ปลอดภัย เป็นกิจกรรมที่ให้นักเรียนแก้ปัญหาและสามารถเผชิญหน้ากับปัญหาในยามคับขันได้อย่างเหมาะสมกับสถานการณ์ที่พบเจอ ภายในกิจกรรมมีทั้งหมด สาม กิจกรรมให้นักเรียนได้เลือกปฏิบัติดังนี้ กิจกรรมที่ หนึ่ง การอยู่อย่างปลอดภัยภายในบ้านและโรงเรียน เป็นกิจกรรมที่นักเรียนจะได้เลือกเล่นเกม เลือกบัตรภาพการใช้เครื่องใช้ไฟฟ้าได้อย่างถูกวิธี กิจกรรมที่ สอง หากฉันพลัดหลง เป็นกิจกรรมที่นักเรียนได้เล่นบทบาทสมมุติ จำลองสถานการณ์จากการหลงทางในสถานการณ์ต่างๆ ว่านักเรียนจะมีวิธีการแก้ปัญหาตนอย่างไร กิจกรรมที่ สาม คนแปลกหน้า เป็นกิจกรรมต่อเนื่องจากกิจกรรมที่ สอง นักเรียนจะสามารถคิดและแก้ปัญหาปฏิบัติตนได้อย่างถูกวิธีเมื่อพบเจอสถานการณ์ดังกล่าว
เป็นยังไงบ้างสำหรับการมาเยี่ยมชมโรงเรียนวันนี้สนุกไหม
อ้าวแล้วเธอก็ได้รู้ว่าโรงเรียนเราเนี่ยตั้งอยู่ที่ไหน
ใช่ นอกจากนี้เธอก็คงจะได้เรียนรู้ว่าโรงเรียนของเรามีรูปแบบการจัดการเรียนการสอนยังไง
แล้วก็มีสภาพแวดล้อมสวยงาม แล้วก็มีธรรมชาติเยอะแยะมากมาย
อุ๊ย ที่สำคัญเลยมีกิจกรรมสนุกๆอีกมากมายให้เธอได้เรียนรู้ สำหรับวันนี้พวกเราสองคนขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะบ๊ายบา
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
ย
เธอก็เดินไปด้วยสิ เดี๋ยวเราเปิดให้